สิบ อันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ สอง
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless.
จากการจัดอันดับจาก ยู เอส News ที่ทำการประเมินผลการปฏิบัติงานของสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาชั้นนำของโลกกว่า
Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken.
แปดร้อยหก สิบเจ็ดแห่ง โดยมียี่สิบ
I feel like an ocean, filled up with emotion.
ตัวชี้วัดที่ จัดกลุ่มด้วยจัดเป็น สี่ กลุ่มสำคัญ ของกิจกรรมในมหาวิทยาลัย
Anger ain't a potion, rub it on like lotion.
ได้แก่
I could feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
การสอน การวิจัย ความหลากหลายระหว่างประเทศความ ยั่งยืนทางการ
I can't move on till I let go.
เงิน โดยการทำการจัด อันดับและประเมินในช่วง
I feel so lost, never at home.
ปี สองพันสิบ ถึงสองพันยี่สิบ สอง
Need to be strong, every breath hold.
มหาวิทยาลัย ชั้นนำสถาบันไหนติดอยู่ในท็อป
Cause I can't move on till I let go.
สิบ ของการ จัดอันดับนี้ ไปติดตามชม กันได้เลย
I can't move on till I let go.
อันดับที่ สิบ มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ เป็นสถาบันเอกชนที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งอยู่ในเมืองบัลติมอร์ รัฐแมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา จอห์นฮอปกินส์เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยมีศูนย์เรียนนานาชาติในอิตาลีและจีน จอห์นฮอปกินส์เป็นสถาบันวิจัยที่ได้รับทุนสนับสนุนจากเอกชน โดยมีจุดมุ่งเน้นเพื่อส่งเสริมการวิจัยและความก้าวหน้าของนักวิชาการแต่ละราย จอห์นฮอปกินส์เป็นมหาวิทยาลัยที่ครองอันดับหนึ่งในด้านการใช้งบประมาณการวิจัยและพัฒนาในสาขาวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และวิศวกรรมศาสตร์ เป็นเวลา สามสิบ ปีต่อเนื่องกัน และเป็นสถาบันที่ได้รับการอ้างอิงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จอห์นฮอปกินส์มีชื่อเสียงที่เด่นชัดมากในด้านการแพทย์ สาธารณสุขและการพยาบาล สาขาวิชาที่เด่นที่สุดในได้แก่ การพยาบาล สังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ชีวภาพ นโยบายและการบริหารสังคม อันดับที่ เก้า California Institute of Technology หรือที่รู้จักในชื่อ caltech ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตั้งอยู่ในเมืองพาซาดีนา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา caltech เป็นสถาบันวิจัยและสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงระดับโลก ที่เน้นด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยเอกชน caltech มีแผนกวิชาการ หก แผนก โดยเน้นหนักในด้านวิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เป็นมหาวิทยาลัยที่รับนักศึกษาเข้าเรียนน้อยมากๆ มีอัตราส่วนนักศึกษาต่อคณาจารย์โดยรวม สามต่อหนึ่ง สาขาวิชาที่เด่นที่สุดได้แก่ วิทยาศาสตร์ชีวภาพ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิศวกรรมเคมี วิศวกรรมการบินและอวกาศ การบินและอวกาศ อันดับที่ แปด มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้า ตั้งอยู่ในแคมบริดจ์ สหราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเป็นศูนย์วิชาการชั้นนำ ชื่อเสียงด้านผลสัมฤทธิ์ของการเรียนที่โดดเด่น เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก และสะท้อนถึงความสำเร็จทางปัญญาของนักศึกษาตลอดจนงานวิจัย เป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งในยุโรปและสหราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยประกอบไปด้วยวิทยาลัยกึ่งปกครองตนเอง สามสิบเอ็ด แห่ง โดยมีแผนกวิชาการและคณะวิชามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คณะ ที่จัดเป็นโรงเรียน หก แห่ง ขึ้นชื่อเรื่องกระบวนการการคัดเลือกที่ยากลำบาก Cambridge University Press Assessment เป็นการรวมสื่อสิ่งพิมพ์ของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เข้ากับหน่วยงานตรวจสอบชั้นนำแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งให้การประเมินผู้เรียนมากกว่า แปด ล้านคนทั่วโลกทุกปี ด้วยขนาดทุนทรัพย์ แคมบริดจ์เป็นมหาวิทยาลัยที่รวยที่สุดในยุโรป แคมบริดจ์มีห้องสมุดมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ซึ่งมีหนังสือมากกว่า สิบห้า ล้านเล่ม สาขาวิชาที่เด่นที่สุดได้แก่ เศรษฐศาสตร์ ธรณีวิทยา เยอรมัน วิศวกรรมเครื่องกล เภสัชวิทยาและเภสัช กฎหมาย สถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ศิลปะ สถาปัตยกรรมและการออกแบบ และคณิตศาสตร์ อันดับที่ เจ็ด มหาวิทยาลัยวอชิงตัน หรือ ยู ดับเบิลยู เรียกง่ายๆว่าวอชิงตันหรือ ยู ดับ เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยสาธารณะในซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยวอชิงตันมีวิทยาลัยและโรงเรียน สิบหก แห่ง ที่เปิดสอนในหลากหลายสาขาวิชา เป็นที่รู้จักในด้านวิจัยทางการแพทย์ วิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวอชิงตันทำงานร่วมกันกับยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีจำนวนมาก เช่น Amazon Boeing Nintendo และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Microsoft ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของวอชิงตันนั่นเอง เพื่อร่วมทุนในการเริ่มต้นธุรกิจก่อนที่จะก่อตั้ง Microsoft ของบิลเกตและพอล อัลเลน สาขาวิชาที่เด่นที่สุดได้แก่วิทยาศาสตร์กายภาพ การพยาบาล การจัดการห้องสมุดและสารสนเทศ สังคมศาสตร์ เทคโนโลยีชีวภาพ อันดับที่ หก มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกา เป็นสถาบันเอกชนที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ตั้งอยู่ใน Upper West Side ของเขตแมนฮัตตันในนครนิวยอร์ก เดิมชื่อ King College มหาวิทยาลัยโคลัมเบียเรียกสั้นๆว่าโคลัมเบีย เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยไอวี่ลีกของเอกชน ที่ตั้งอยู่ในนิวยอร์กซิตี้ มหาวิทยาลัยมีประวัติที่สำคัญของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตั้งแต่ส่วนต่อประสานระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงการพัฒนาและทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ มีสถาบันเกี่ยวกับงานวิจัยเด่นๆหลายแห่งได้แก่ หอดูดาว Lamont Doherty Earth สถาบัน Goddard Institute of Space Studies และห้องปฏิบัติการเรื่องอนุภาค และมีสถาบันวิจัยร่วมกับ Big Tech เช่น Amazon และ ไอ บี เอ็ม สาขาวิชาที่เด่นที่สุดได้แก่ การตลาด กฎหมาย สาธารณสุข ประวัติศาสตร์ สถิติ วิทยาศาสตร์กายภาพ และปัญญาประดิษฐ์ อันดับที่ ห้า มหาวิทยาลัยอ็อกฟอร์ด เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่มีชื่อเสียงที่ตั้งอยู่ในเมืองอ็อกฟอร์ด ประเทศอังกฤษ สหราชอาณาจักร และเป็นมหาวิทยาลัยภาษาอังกฤษที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ประกอบด้วยวิทยาลัย สามสิบเก้า แห่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปกครองตนเอง ห้องโถงส่วนตัว หก แห่ง และแผนกวิชาการที่หลากหลายซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ แผนกได้แก่ มนุษยศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์กายภาพและชีวิต วิทยาศาสตร์การแพทย์และสังคมศาสตร์ อ็อกฟอร์ดเป็นแหล่งรวมทุนการศึกษามากมาย สาขาวิชาที่เด่นที่สุดได้แก่ กฎหมาย ฟิสิกส์และดาราศาสตร์ เทคโนโลยีวัสดุ การเมือง ภาษาและภาษาศาสตร์สมัยใหม่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ดนตรี ยา การศึกษาและธุรกิจการจัดการ อันดับที่ สี่ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ หรือที่เรียกว่า ยู ซี เบิร์กลีย์ เบิร์กลีย์ แคล หรือแคลิฟอร์เนีย ตั้งอยู่เบิร์กลีย์ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ในฐานะมหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนีย เบิร์กลีย์ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก เป็นวิทยาเขตแห่งแรกและเก่าแก่ที่สุดของระบบ University of California เบิร์กลีย์ขึ้นชื่อเรื่องเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการวิจัย มหาวิทยาลัยได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกในแง่การวิจัย โดยเฉพาะในสาขาเคมี สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์อวกาศและฟิสิกส์ รวมถึงคุณภาพการศึกษาด้วย สาขาที่เด่นที่สุดได้แก่ ประวัติศาสตร์ วิศวกรรมโยธา วิทยาศาสตร์กายภาพ และวรรณกรรมภาษาอังกฤษ อันดับที่ สาม มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สแตนฟอร์ดก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ตั้งอยู่ในสแตนฟอร์ด รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสแตนฟอร์ดถูกจัดให้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลก โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและธุรกิจ เป้าหมายของมหาวิทยาลัยแห่งนี้คือ การผลิตบัณฑิตที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโลกและทำให้สังคมดีขึ้น มีหลายคนใฝ่ฝันเข้าอยากเรียนที่นี่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของซิลิคอนวัลลีย์ แหล่งรวมบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันให้เกิดซิลิคอนวัลลีย์ขึ้นมาอีกด้วย สแตนฟอร์ดมีมูลค่าทุนวิจัยสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งรวมถึงเงินทุนจากรัฐบาลกลางสำหรับโครงการต่างๆ ที่ห้องปฏิบัติการเร่งความเร็วแห่งชาติ เอส แลบ ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการของกระทรวงพลังงานสหรัฐที่ดำเนินการโดยสแตนฟอร์ด เอส แลบ มีการตีพิมพ์บทความทางวิทยาศาสตร์มากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นต่อปี มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้สร้างผู้ประกอบการชื่อดังมากมายได้แก่ ผู้ร่วมก่อตั้ง Google Instagram Snapchat PayPal LinkedIn Netflix Yahoo เอช พี Nvidia Nike สาขาวิชาที่เด่นที่สุดได้แก่ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ฟิสิกส์ เคมี อันดับที่สอง Massachusetts Institute of Technology สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนตั้งอยู่ในเมืองแคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา MIT เคยครองตำแหน่งมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกมา เจ็ด ปีซ้อน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเก้า เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยที่มุ่งเน้นในการค้นคว้าระดับโลก ในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ MIT มีโปรแกรมที่โดดเด่นไม่แพ้กันในด้านสถาปัตยกรรม มนุษยศาสตร์ การจัดการและสังคมศาสตร์ MIT มีเครื่องปฏิกรณ์วิจัยมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา MIT มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่มสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลก MIT นำแบบจำลองมหาวิทยาลัยโพลีเทคนิคของยุโรปมาใช้ และเน้นการสอนในห้องปฏิบัติการในด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์และวิศวกรรมศาสตร์ เนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน MIT จึงมีค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนสูงมาก อยู่ที่ปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท แต่หลังจากจบการศึกษาค่าเฉลี่ยของเงินเดือนศิษย์เก่าจะอยู่ที่ปีละประมาณ สาม ล้านบาทต่อคน สาขาวิชาที่เด่นชัดได้แก่ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์ธรรมชาติ วิศวกรรม สังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ และธุรกิจ อันดับที่หนึ่งได้แก่ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หรือที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เป็นมหาวิทยาลัยไอวี่ลีกที่ได้รับทุนสนับสนุนจากเอกชน ตั้งอยู่ในเมืองแคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ฮาร์วาร์ดเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา และยังเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกอีกด้วย วิทยาเขตหลักของฮาร์วาร์ดตั้งอยู่ที่ฮาร์วาร์ดยาร์ดในแคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาวิทยาลัยที่มีทุนบริจาคใหญ่ที่สุดในโลก การวิจัยของฮาร์วาร์ดเกิดขึ้นในหลากหลายสาขาวิชาในศูนย์มากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง สำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีของฮาร์วาร์ด สาขาวิชาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดได้แก่ วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ชีวภาพ ประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ และจิตวิทยา ฮาร์วาร์ดไลบรารีเป็นห้องสมุดวิชาการที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีหนังสือประมาณ สิบเก้า ล้านเล่มในห้องสมุดมากกว่า เจ็ดสิบ แห่ง การบริจาคของฮาร์วาร์ดมีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบสาม พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ทำให้เป็นสถาบันการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดและรวยที่สุด พร้อมทั้งมีเงินทุนมากที่สุดในโลก รายได้จากการบริจาคช่วยให้สถาบันการศึกษาในระดับปริญญาตรี สามารถรับนักศึกษาโดยไม่ต้องคำนึงถึงความต้องการทางการเงิน และให้ความช่วยเหลือทางการเงินอย่างมากมายโดยไม่ต้องกู้ยืม
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain.